จ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเมืองค่ะว่า ลักษณะโรคมันเป็นแบบใดแม่น้องพิมพ์คือสิได้ฉีดนะคะ เพียลง ดอกห่วงถิ่มเบิดค่ะ ยอดช่อดอกกระไหมค่ะพอ ออกยอดอ่อนนะคะพี่น้องเห็นว่า หนอนก็เริ่มลงกินค่ะพี่น้องลงกินยอดใบมัน พอแตกยอดมันก็ลงกินปั๊บเลย เป็น การแห้งๆกิ่งแห้งๆค่ะพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ลงกินเต็มต้นเลยค่ะ คิดว่าคือสิบ่ได้หมากได้ผลแล้วค่ะปีนี้ต้นนี้ อยู่นี่สิมีอยู่ หลายต้นเติบค่ะ ถ้าเพิ่นลงกินแล้วเพิ่นก็สิกินเป็นบริเวณกว้างนะคะพี่น้องก็สิลงหลายต้น ถ้าเฮาบ่ฉีดไว้ แถวนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้อง หนึ่งสอง สามต้นสี่ต้น ห้าหก แล้วก็เจ็ดต้นค่ะที่เป็นอยู่แถวนี้ ที่แม่น้องพิมพ์สิได้ฉีด ฮอร์โมนไข่ค่ะ ทุ่งเศรษฐี อันนี้ ปุ๋ยน้ำหมอ อย่างล่ะ หมอน้ำไม่กลัวแล้ง <laughs> โอ้ยลงซื้อค่ะ อันนี้ เอ็มลอยผสมชูรสค่ะผสมเกลือ อันนี้ยาฆ่าหนอนแมลงค่ะพี่น้อง ฉลากมันหลุดแล้วค่ะซื้อมาเหลือแต่ปีกายจักมันซื้อหยังก็จื้อบ่ได้ พี่น้องไปตักน้ำเลยค่ะ อันนี้ยาฆ่าแมลง โอ้ย โอ้ย โอเค พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง ไปฉีดฮอร์โมนค่ะ แล้วก็ฉีดยาฆ่าหนอนแมลงไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง แม่น้องพิมพ์สิฉีดเฉพาะต้นที่เป็นค่ะ ต้นที่หนอนบ่ลงก็บ่ฉีด เพราะว่าเพิ่นกำลังเป็นหน่วยจ้ะ กำลังเป็นหน่วย กำลังออกดอก เดี๋ยวย้านมันมีผลกับหน่วยเพิ่นนะจ้ะ เดี๋ยวไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง เหม็น เหม็นหลายค่ะ ฉีดเป็นบางต้นค่ะพี่น้อง เนี่ย คือแบบนี้ข้างกันแม่น้องพริ้มก็บ่ได้ฉีดเด้อค่ะเนี่ย ปล่อยให้เพิ่นเป็นหมากเป็นหน่วยไปจ้ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ มันเป็นของเจ้าของค่ะ